วันนี้เราจะมานวดแก้ปัญหา ริ้วรอยบนหน้าผากกันนะคะ หน้าผากของเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดจำนวนมากเลยเนี่ยมันจะเป็นเส้นเลือดเต็มเลยเมื่อเราอายุมากขึ้นเส้นเลือดพวกนี้มันก็จะไปเกาะติดกับกระดูกข้างในนะคะกระดูกกะโหลกศีรษะเราเนี่ยมันจะไปเกาะติดเพราะฉะนั้นน่ะเลือดมันเดินไม่ได้พอมันเดินไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาหน้าผากแห้งพอเราอายุเยอะขึ้นมาเนี่ยหน้าผากเราจะแห้งหน้าผากจะไม่มีเนื้อ หน้าผากมันจะแห้งไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหน้าผากแห้งปุ๊บมันมีแต่หนังใช่ไหมคะแล้วหนังเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดรอยย่นได้ง่ายพอเราเลิกหน้าผากบ่อยๆมันก็จะเกิดรอยย่นบริเวณนี้ พอเราขมวดคิ้วบ่อยๆมันก็จะเกิดรอยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่เอจะมา นวดหน้าผาก ให้ดูว่าวิธีการแก้เส้นของการนวดหน้าผากหลักการนวดของพี่เอเนี่ยเป็นการแก้เส้นนะคะคือเราจะรีดเส้นคือให้เส้นที่มันติดเนี่ยมันหลุดออกมาพอมันหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยหน้าผากเราก็จะมีเนื้อขึ้นมา เนี่ยนะคะก็คือ กดลงไปค่ะกดลงไปที่หน้าผากตรงนี้ กดลงไป ใช้สองมือนะคะ กดแรงๆเลยค่ะลงน้ำหนักไปแรงๆแต่พี่เอเก่งมือแรงมาก กด แล้วลูบลูบออกมา กดนะคะแล้วลูบออกมา กดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วลูบออกมา จนถึงแนวคิ้วเลยนะคะกด แล้วกางมันออกมาแบบนี้ ง้างมันออกมาแบบนี้ เส้นมันจะเข้ามาเกาะกันด้านในเพราะฉะนั้นเราต้องง้างมันออก ลงน้ำหนักมือแล้วง้างออกตามแนวเส้น กด แล้วง้างออก กดลงไปแรงๆนะ การกดเนี่ยมันจะทำให้เลือดเนี่ยวิ่งเข้ามา เลี้ยงบริเวณนี้แล้วแรงดันเลือดเนี่ยมันจะดันให้เส้นหลุดมา เราง้างออกมาแบบนี้ เส้นมันจะออกมาด้านข้างค่อยๆเขี่ยออกมาค่ะ ทีละแนว กดแล้วไล่เส้นไปตามแนวเส้น เพราะว่าหน้าผากเราเนี่ยถ้าเราไม่แก้เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหา หน้าผากแห้งริ้วรอยบนหน้าผากแล้วช่วงเนี้ยช่วงระหว่างคิ้วกับหน้าผากตรงเนี้ยมันจะเกิดร่อง มันจะเกิดร่องแยกลงไปตรงนี้ทำให้เราดูเนี่ยดูแก่ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกมันออกมา ทำให้เส้นที่มันติดเนี่ยมันหลุด พอเส้นที่มันติดมันหลุดเนี่ยเลือดมันเดินได้พอเลือดเดินได้เนี่ยเนื้อเราก็จะฟูขึ้นมาเนื้อมันจะฟูขึ้นมาเลย หน้าผากเราจะมีเนื้อพอหน้าผากมีเนื้อเนี่ย แล้วเราลูดแบบเนี้ยริ้วรอยมันก็จะหายไป ลูดออกไปแบบนี้นะคะกดน้ำหนักลงไปลูดออกไปเรื่อยๆ ไล่เส้นไปเรื่อยๆไล่เส้นไปเรื่อยๆ ตรงบริเวณหว่างคิ้วเราใช้เลื่อนแบบนี้ค่ะ ใช้สองมือแบบนี้เลื่อนขึ้นกดจุดตรงนี้นะคะ ตรงระหว่างหัวคิ้วเนี่ย กดลงไป กดแล้วดึงขึ้น ใช้นิ้วชี้นะคะสองนิ้วกดแล้วดึงขึ้น ค้างไว้แบบนี้นะคะ นับ1 2 3 4 5แล้วลูดออก กดแล้วดึงขึ้นนะคะ นับ1 ถึง 5ในใจแล้วลูดออก ทำสัก3ครั้ง ลูดออกไปแบบนี้ ค่ะ เลื่อนออกไป กดเส้นเสร็จเราก็ลูดต่อนวดแบบนี้นะคะทำมือแบบนี้ เราเลื่อนขึ้น ไล่ขึ้น ไล่ออกไป เท่านี้ค่ะ หน้าผากเราก็จะมีเนื้อแล้วริ้วรอยที่หน้าผากเราก็จะหายไป